สวัสดีครับผมสวัสดีพี่ๆทุกท่านนะครับคลิปนี้ก็พบกันนะครับกับแนวทางวันอาทิตย์นะครับเนาะคลิปแรกของวันอาทิตย์ก็จะเป็นหวยลาวสตาร์แล้วก็ลาวสตาร์ VIP นะครับวันนี้วันที่6นะครับเนาะวันนี้วันที่6นะครับกรกฎาคม 2568 นะครับ แนวทางเมื่อวานนี้นะครับท่านใดที่ติดตามเนาะ นะครับพี่ๆคอมเมนต์มาบอกว่าน่าเสียดายนะครับพี่ๆเพราะว่า3ตัวนี่พลาดแต้มเดียวเอง3ตัวตรงด้วยนะครับพี่ๆเนาะเกือบนะครับ แต่ถ้าท่านใดที่จับวินในเลขที่ผมให้นี่ก็ถือว่ามาอยู่นะครับเพราะว่า เลขที่ผมให้ก็คือมี2เนาะมี5มี2มี5มี9มี7นะครับเนาะ มี2มี5มี9มี7นะครับท่านใดที่จับวินเนี่ยก็คือว่ามา3ตัวอยู่นะครับ ก็ให้6กับ2นะครับเมื่อวานผลที่ออก725กับ49เนาะผมให้625นะครับพลาดแต้มเดียวนะครับพี่ๆเนาะท่านใดเอา2ไปวิ่งไปรูดเข้าไปที่25ตรงๆเน้นๆนะครับ ส่วน9เน้น29 69เนาะเข้ามา49นะครับ ส่วนรอบ VIP ให้1กับ5ผลที่ออก49973อันนี้หลุดไป นะครับเน้น13เนาะมา73ส่วนท่านใดที่ติดตามอีกสูตรหนึ่งที่ผมแนะนำว่าเนาะท่านใดที่ชื่นชอบในการวิ่งรูดในรอบ VIP ให้ดูผลนะครับ2ตัวบนล่างลาวสตาร์แล้วเลือกตัวใดตัวหนึ่งนะครับเนาะมาวิ่งรูดนะครับเมื่อวานนี้9มาเนาะ นะครับก็จะประมาณนี้นะครับสลับแนวทางเมื่อวาน ส่วนวันนี้ท่านใดชื่นชอบนะครับในรอบไหนก็ขอให้ทุกท่านโชคดีเฮงๆปังๆนะครับฝากกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้แอดด้วยนะครับ ผมให้ไปที่เลข4กับเลข0นะครับพี่ๆรูดที่ 0นะครับ02 05 09 40 42 45นะครับ3ตัว402นะครับ ก็ประมาณนี้เนาะหวยลาวสตาร์ ส่วนในรอบ VIP ให้ไปที่เลข8กับเลข4นะครับรูดที่4 43 47 49นะครับ83 87 89 3ตัว8 4 3 นะครับผมก็ประมาณนี้เลยนะครับสำหรับหวยลาวสตาร์แล้วก็ลาวสตาร์ VIP นะครับวันอาทิตย์ที่ 6 นะครับกรกฎาคม 2568 ขอให้ทุกท่านโชคดีนะครับ สวัสดีครับ